หน้ายางมันก็จะนิ่มเปียกมันจะนิ่มหันก็มันกินง่ายหันก็เนี่ย เนี่ย เนี่ย มีดลิ้นเออ
ไหลตัวมีดมาเลยเนาะอืม
มันจะกินมันจะมันจะกินง่ายเปียกมันจะ
ครับ
นิ่มไม่ได้น่ะ
อันนี้ใจไปรอบเดียวเนาะ อู้ได้ว่ากรีดมานี่ไหลตัวมีดเลยเนาะ
เออมันจะไหลไหลตัวมีดตัว
ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดู
ยาง
กันที่ต้นอื่นกันต่อนะครับผมครับ
ต้นที่ตายนึ่งเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ไต่นึ่งกันต่อครับ
วันนี้มันมาวันเขาบอกกีดมันไหล
ครับ
ถ้าก๊อกน้อยที่อีกอะสองมีดมันก็เต็มละ
อืมครับ อันนี้อันนี้ก๊อกลิตรเนาะ
เออนี่ก๊อก
นี่
นี่ก๊อกลิตรเออกี้ตะกี้ก๊อกลิตรกึ่ง
ตะกี้ลิตรกึ่งอันนี้ก๊อกลิตรถ้าก๊อกลิตรนี่ก็ประมาณสองเมตรเต็มเนาะ
เออสองมีดเต็ม
วันนี้มีดเดียวนี่เลยกึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ตายนึ่งเนาะอันนี้ต้นต้นนี้แบบได้กรีดมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ก็เป็น หลายปีแล้วนะเพราะอันอย่างก็เขาเขากินมานี่หกปีแล้วเนาะ
กรีดมานี่หกปีแล้วก็ตั้งแต่เริ่มกรีดมานี่ได้กรีดกี่ปีก็
ที่มันตายไปนี่นะประมาณกี่ปีนะพอหน้าที่เขากินนี่กัน
ไหลก็ ครับ
เออเนี้ย
อ่า
ประมาณหนึ่งปีประมาณสามปี
อ๋อสามปีได้กรีดได้แล้วก็หลังจากนั้น
เออเออเออบ่ได้เลยพอกับพอหาหน้ากะ
หยุด อ๋อ ตั้งแต่มีดแรกที่กรีดมาสามปีเนาะ
ก็ใส่แม่
ได้น้ำยางนะครับแต่พอหลังจากนั้นนะครับปีที่สี่ไป
มันบ่ได้ละ
ก็เริ่มเซาะหาละบัดไล่บัดไหลเลยนะครับเนาะ ข้างนี้มีกระแผลนะครับไหลกรีดไปแล้วก็มามี แบบมีน้ำยางบัดไหลเลยเนาะ ตัวนี้ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ยางไลท์ไปแล้วสองรอบนะครับผม
อันฉีดครั้งแรก
แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่า
สองรอบ
แผลที่แผลที่เราฉีดฉีดละไว้เนาะ มันจะเป็นยังไงนะครับ
นี่น้ำมีดหนึ่ง
อ่าครับนี่นี่อ๋อวันนั้นวันนั้นลองกรีดนะอ่าอ๋อ
มีดแต่คืนนี่นะ คืนตะวานี่นะ
อ๋อนี่ครับต้นนี้ฉีดสองข้างนี้ แต่คืนลอง
คืนตะวา
คืนตะวาลองที่ลองกรีดไปนะครับปรากฏว่าไหลมานะครับ อันนี้เป็นกรีดเมื่อคืนนะครับปรากฏว่าไหลมาอยู่นะอ๋อ
คืนตะวา
โอ้ถือว่าไหลก็เกือบเป็นปกติอยู่เนาะ
เออเออ
ถ้าปกตินี่ก็คือจะได้นักเลยนี่ครับน้อยนะครับมีดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองกรีดนะครับว่าที่มันตายหนึ่งตายหนึ่งสามสี่ปีนะครับตอนนี้กรีดแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่มุกลองลองกรีดพอนะครับ กรีดมาได้น้ำยางกันมา สามสี่ ปีนะครับแล้วก็ฉีดผลิตภัณฑ์ยางไลท์ไปแล้ว สองครั้งนะครับ จะเห็นว่าน้ำยางเริ่มไหลนะครับ จากต้นที่บักเคยไหลเลยนะครับ เป็นต้นยางตายหนึ่งที่ปกติเสาะหาหน้ากรีด รอบเกือบจะรอบต้นแล้วนะครับบับปะนะครับ แผลนี่ก็กรีดไปแล้วก็บ่ออกนะครับฉีดพ่นยางไลท์ไปแล้วสองเตื้อปิ๊กมันมีน้ำยางไหลนะครับ
ยังไลท์สเปรย์ฉีดพ่นหน้ายาง ช่วยบำรุงรักษาหน้ายาง ทำให้ยางเปลือกหนา อวบนุ่ม กรีดง่าย ยังไลท์ช่วยให้น้ำยางไหลดี ท่อน้ำยางไม่อุดตัน ได้น้ำยางมากขึ้น ยังไลท์ป้องกันรักษาโรคราเส้นดำ ป้องกันรักษาหน้ายางตายนึ่ง ฉีดพ่นสเปรย์หน้ายางด้วยยังไลท์พ่นเพียง สองถึงสาม ครั้งหลังเก็บก้อนยาง ยังไลท์หนึ่งขวดใช้พ่นหน้ายางได้ถึง เจ็ดร้อย ต้น บำรุงรักษาหน้ายางด้วยยังไลท์โดยทีมงานคุณดารุณี ยืนหยัดมากว่า สิบ ปี การันตีคุณภาพ